ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับผมช่องสารพัดช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนกำลังตก อาจจะมีเสียงดังนิดนึงไม่ค่อยได้ยินเสียงอันนี้บอร์ดมาแล้วนะครับผมบอร์ดเก่าครับผม อันนี้บอร์ดใหม่ครับ ใหม่ที่ผมแต่เก่าจากที่อื่นครับผมบอร์ดใหม่หายากมาก เป็นดิจิตอลทีวีด้วยตัวนี้ เป็นของดิจิตอลทีวีด้วย ของฟิลิป แพงนิดนึงครับขนาดบอร์ด มือสองยังอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ32 นิ้ว อันนี้บอร์ดเก่านะครับถอดออกแล้วนะครับผมเรามาทำการทดสอบวัดไฟเหมือนเดิมนะครับ จุดที่มีปัญหา จุดที่ก่อนหน้านั้นนะตรงนี้นะครับ 3.3 มันจะไม่นิ่ง และไอ้ตัวนี้ก็ร้อนมาก CPU ตัวนี้เย็นมากเลยนะครับนี่จับได้นานเลย ก่อนหน้านั้นที่บอร์ดตัวนั้นบอร์ดเก่าโอ้จับอย่างนี้ไม่ได้อะ ร้อนจับประมาณ30 วินาทีร้อนมากนี่จับนานได้เลยนะครับไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวนั้นเหมือน อาการ CPU มันมีปัญหาแล้วครับ การทำงานมันเสื่อม ภาพก็คือเขาบอกว่าฟ้า ไม่ใช่ฟ้าลงนะครับฟ้ามันประมาณ เขาเรียกฟ้าดาดฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ เรามาวัดไฟได้เลยนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนปลั๊กเสียบแล้วเปิดนะครับ เปิดสวิตช์ปรับ ติดแล้วนะครับผม ไฟขึ้นแล้วนะ ตามรูเลยนะครับ ติดแล้วนะครับ ก็มาวัดไฟกันได้เลยว่าเหมือนเดิมไหม แต่ไม่ร้อนนะครับตัวนี้ ธรรมดา ไม่ตัดเพราะไอ้ตัวนั้นมัน เปลี่ยนตัวนี้แล้วมันนี่ตัวนี้มันยังไม่ร้อนเลยผมพอจับได้ ตัวนั้นจับไม่ได้เลยอันนี้อุ่นๆอันนั้นจับโอ้โหร้อนมาก คือไฟ 3.3 ตรงนี้ก่อนหน้านั้นที่เปลี่ยนตรงนี้มันไม่นิ่งคิดว่าไอ้ 3.3 ตัวนี้มันมีปัญหาหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนดูมันก็เหมือนเดิม ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัว IC เนี้ย มันช็อตความต้านทานมันลดลงอ่ะ ง่ายๆครับ ความต้านทานตรงไฟที่ 3.3 ตรงนี้จ่ายเข้า CPU ตัวนี้มันลดลงแล้วมันทำให้ไฟตกทำให้ ตัวนี้มันร้อนมันกินไฟ เกินอัตราแล้วมันรั่วลงกราวด้วยหลอดตัวนี้นะครับวัดปึ๊บ 3.3 ปุ๊บ นี่นิ่งเลยนะครับมีสวิง เห็นไหมนิ่งเลยนะอันนี้ 3.3 ที่เดิมนะครับที่ว่ามันมีปัญหานิ่งเลย บอร์ดใหม่นะครับผม ถ้า CPU แล้วซ่อมยาก ตัวนี้นิ่งไหม อันนี้ 1.1 หรือ 1.2 ครับ ประมาณนี้ เนี่ย 1.192 โอเคได้ครับ นิ่ง อันนี้ก็ 3.3 ครับ อันนี้ก็ 3.3 ตัวนี้นิ่งอยู่แล้วครับ บอร์ดเก่า 1.5 ครับ ตรงนี้ 1.5 นี่ครับ นิ่งเลยครับ ใช้ได้เลย เอามาวัดที่เดิม 3.3 ที่มีปัญหา บอร์ดเก่า เนี่ย ตัวบอร์ดใหม่จะสวิง จุดสุดท้ายอะแค่นี้ครับ ถือว่าใช้ได้ ลองมาจับดู โห อุ่นๆ ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ จบครับ ต้องเปลี่ยนบอร์ด เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนบอร์ดก็ไม่จบ ต้องตามลูกค้าด้วยนะครับว่าจะ ซ่อม สามารถซ่อมได้ไหม ผมเปลี่ยนตัวนี้ไม่เกิน 2,000 นะครับ ราคาบอกได้เลยครับ ไม่เกิน 2,000 เปลี่ยนราคาน้อยมากเลยนะครับ แค่บอร์ดก็ราคา1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ นะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ เปิดนานแล้วนะครับเนี่ย จะร่วม 5 นาทีแล้ว เพราะว่าเปิดก่อนที่จะถ่ายคลิปอีกนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเลยนะครับ บอร์ดถือว่าไม่ร้อน ตัวนั้นน้อย 1 นาที แค่ 30 วินาที 40 วินาทีก็ร้อนมากครับ ตัวนี้ถือว่าปกติ ไม่มีอะไรมากครับ เปลี่ยนบอร์ดจบ ถ้าลูกค้า happy เราก็ happy ครับ เรามาวัดจุดอื่นดูนะครับ จุดไฟ LED backlight LED ครับ 82 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไฟ เลี้ยงชุด ขับ backlight LED ไม่ใช่ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงขา gate ขา MOSFET ครับ ไฟก่อนจะเข้า ก่อนจะ boost ไฟขึ้นมาเป็น 82 30 โวลต์ โอเค เป๊ะ เป๊ะครับ บอร์ดถือว่าใช้ได้ อันนี้ซื้อจากเพจช่างด้วยกันนะครับผม ขายให้ คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ แค่นี้แหละครับ แนวทางที่ว่ามันเสียทำไมมันติดดับติดดับ เพราะว่าไอตัว CPU นี่มัน น่าจะมีปัญหาแล้ว คือมันเสื่อมสภาพอะ โดนฟ้า ไม่ใช่ฟ้าผ่านะ มันตื่นฟ้า เรียกง่ายๆ เรียกอะไรไม่รู้ครับ สับ เหมือน ที่เปี้ยๆดังที่อื่นแล้วมา เข้าที่เราอะ เขาเรียกตื่นฟ้าแล้ว ไม่รู้ <laughs> เรียกอะไร เนี่ย ตัวนี้มันร้อนแล้วความต้านทานภายในมันลดลง มันเสื่อมสภาพ ทำให้ 3.3 ตรงเนี้ย ผมก็นึกว่า 3.3 ตรงนี้มันเสื่อมหรือเปล่า มาเปลี่ยนก็ใช้ไม่ได้ อันนี้เอาตัวเดิมใส่แล้วครับ CPU ถ้าเป็นที่ CPU ขนาดนี้ โอ้โห ถ้าคนที่มี อะไรล่ะ เครื่อง เครื่องยก IC ตัวเนี้ยอาจจะซ่อมได้หา IC มาเปลี่ยนได้ แต่ผมไม่มีไงผมเล่นเปลี่ยนบอร์ดเลยง่ายจบง่ายด้วยเผื่อยกแล้วมีอะไรเสียพวก C ชิปพวกอะไรก็ยกดูแล้วนะไม่มีตัวช็อตลงกาวพวก C ชิปยกมาวัดผมยกหมดเลยนะเอา IC ตัวนี้ออกบัตร G ยกออกมาส่วนไอ คนอื่นที่เขาทำอาจจะมี C ชิปมีอะไรรั่ว บอกไม่ถูกมันเยอะครับ ถ้าลอง ง่ายๆอ่ะ คือเสนอลูกค้าไปถ้าลูกค้าโอเคแล้วก็เปลี่ยนบอร์ดเลยง่ายดีกว่า ผมนี่บอร์ดใหม่นี่บอร์ดเก่า เก่าเขาใหม่เราครับเนี่ย ที่มันตัดไปเพราะว่ามัน standby นะครับเพราะว่าไม่มี ที่มันตัดเนี่ยไม่มีภาพไม่มีสัญญาณเข้าไป ที่หน้าจอมันก็เลยตัดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับบอร์ดมีปัญหาเดี๋ยวจะลอง เอาสัญญาณภาพเข้าไปครับผมก็ขอจบคลิป แนวทางการซ่อมคลิป2ของ ทีวีฟิลิป 32 นิ้วเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ